แบบฝึกหัดบทที่ 3 นะคะ การคูณและการหารนะคะ แบบฝึกหัด 3.1 ข้อที่ 1 นะคะ หาผลคูณ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ 12 คูณ 6 นะคะ 12 6 เป็น 72 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 15 คูณ 3 ได้ 45 นะคะ ข้อที่ 3 8 คูณ 70 นะคะ 8 7 56 นะคะ แล้วก็เติม 0 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 49 คูณ 4 นะคะ 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 4 46 บวกตัวทดอีก 3 เป็น 19 นะคะ 196 นะคะ ต่อไป 123 คูณ 5 นะคะ 5 35 ใส่ 5 ทด 1 5 2 เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 6 นะคะ 615 ต่อไป 84 คูณ 10 นะคะ ก็จะได้ 840 นะคะ ต่อไป 30 คูณ 92 นะคะ 92 คูณ 3 3 2 เป็น 6 9 3 27 นะคะ แล้วก็จะได้ 2,760 นะคะ ต่อไป 401 คูณ 7 นะคะ 7 1 เป็น 7 7 0 ได้ 0 7 4 28 นะคะ ก็จะเป็น 2,807 นะคะ ต่อไป 5,714 คูณ 6 นะคะ 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 นะคะ 6 1 เป็น 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 นะคะ 6 5 30 บวก 4 ก็เป็น 34 นะคะ ก็จะได้ 34,284 นะคะ ต่อไป 68 คูณ 23 นะคะ 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 นะคะ 6 3 18 บวก 2 ก็เป็น 20 นะคะ ต่อไป 2 8 16 นะคะ ใส่ 6 ทด 1 นะคะ 6 2 12 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 13 นะคะ ก็จะได้ 4 6 5 1 1,564 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 126 หาร 3 นะคะ 126 3 4 12 นะคะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ จาก 6 ลงมานะคะ 3 2 เป็น 6 นะคะ เหลือ 0 นะคะ เพราะนั้นคำตอบเป็น 42 นะคะ ต่อไป 505 นะคะ หารด้วย 5 นะคะ 5 1 เป็น 5 นะคะ ลบกันเหลือ 0 จาก 0 เติม 0 นะคะ ต่อไปก็จาก 5 ลงมานะคะ 5 1 เป็น 5 ลบกันเหลือ 0 นะคะ ตอบ 101 นะคะ ต่อไป 7,620 หารด้วย 2 นะคะ 2 3 เป็น 6 นะคะ ชัก 6 ลงมานะคะ 2 8 16 นะคะ ชัก 2 ลงมานะคะ 2 1 เป็น 2 นะคะ ชัก 0 ลงมานะคะ 2 0 ได้ 0 นะคะ เพราะนั้นคำตอบเป็น 3,810 นะคะ ไป 4,369 หารด้วย 8 นะคะ 8 5 4 10 นะคะ เหลือ 3 นะคะ ชัก 6 ลงมา 8 4 32 ลบกันเหลือ 4 ชัก 9 ลงมานะคะ 8 8 6 48 นะคะ ลบกันเหลือ 1 นะคะ เพราะนั้นตอบ 546 เศษ 1 นะคะ ต่อไป 8,419 หารด้วย 7 นะคะ 7 1 เป็น 7 นะคะ 7 2 14 ชัก 1 ลงมานะคะ 7 0 ได้ 0 นะคะ เหลือ 1 นะคะ ชัก 9 ลงมานะคะ 7 2 14 นะคะ ลบกันเหลือ 5 นะคะ เพราะนั้นก็จะตอบ 1,202 เศษ 5 นะคะ